อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้สนใจมากเป็นพิเศษก็คือขันติที่ไปรวมอยู่ในหมู่ ฆราวาสธรรม คือสัจจะธรรมะขันติจาคะ ความจริงใจการบังคับตัวเองความอดทนการสละสิ่งที่เป็นข้าศึก ในใจออกไปเสีย เราก็สอนกันแต่เพียงว่าเป็นฆราวาสธรรมเป็นธรรมะสำหรับฆราวาสไป นี่ไม่ใช่ความจริง ถ้าสอนเพียงเท่านี้ ตามความจริงแล้ว ธรรมะสี่ประการนี้ สำหรับทุกคนทุกระดับทุกกิจการงานกระทั่งบรรลุนิพพาน โดย ภาษิตที่คู่กัน ว่าให้ไปถามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นดูเถิด มีอะไร ธรรมะอะไรที่ยิ่งไปกว่าธรรมะคือ สัจธรรมะขันติจาคะเหล่านี้ เพราะฉะนั้นธรรมะสี่ประการนี้ ก็ไม่ใช่ธรรมะสำหรับเด็กหรือขั้นเด็กหรือภิกษุหนุ่มสามเณรหรือพวกฆราวาส แต่ก็ต้องเป็นธรรมะสำหรับพวกเรา ที่เรียกตัวเองว่านักศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษา แล้วก็เป็นพระกรรมฐานพระภาวนาและจะเป็นพระธรรมทูต ที่นำ พระธรรมออกไปเผยแผ่ในที่ที่ควรเผยแผ่จนทั่วโลก ดังนั้น เราควรจะพิจารณา ฐานะของธรรมะที่เรียกว่าขันติ การเสียใหม่และปรับให้เหมาะสมกันกับ เรื่องของเรา ผมรู้สึกและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่ว่า ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต แล้วก็เป็นการขูด ขูดรากเหง้าของกิเลสด้วย เราจะพิจารณาดูขันติ ในระดับต่ำก่อน เช่นว่าความอดทนต่อความเจ็บไข้ ต่อความลำบากตรากตรำเรื่องหนาวร้อนลมแดดน้ำค้าง เรื่องทนต่อความเจ็บใจ เดี๋ยวนี้ เราไม่ได้เจ็บไข้ ลำบากทางกาย ขันติข้อแรก ก็หมดไปหมดปัญหาไป เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ถูกใครมาด่าว่าให้เจ็บใจ ขันติข้อสามก็หมดปัญหาไป ขันติข้อสองที่ตรงกลางที่ว่าทนความตรากตรำนี้ ดูจะยังมีปัญหาอยู่ คือว่าเราจะทนต่อความบีบคั้นของ ดินฟ้าอากาศ ซึ่งเราได้ชิมกันมาสองวันแล้ว แดดบ้าง เหนื่อยบ้าง นั้นขอให้สังเกตดูต่อไป ว่าเราเป็น เพื่อนใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มากน้อยเท่าไหร่ โดยเฉพาะเกี่ยวกับแดด เราก็ชิมกันมาตั้งแต่วันแรกและเมื่อวาน ที่ฉันอาหารกลางแดดที่ตรงนี้ นั่นขอให้ยินดี ที่จะรู้จักกับมันและได้รับผลประโยชน์จากมัน คือว่าต่อไป สิ่งที่เรียกว่าแดดจะไม่มีความหมายอะไร สำหรับเรา เกิดเป็น แคร์ฟรีชนิดหนึ่งขึ้นมาได้ นี่แหละคือ เคล็ด หรือข้อเท็จจริง ที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างลี้ลับข้อหนึ่ง ขอให้พวกเราสังเกตดูให้ดีๆ ต่อไปด้วย และขอให้หมดความอิจนาระอาใจในการที่จะเป็นเกลอกับแดดกับลมกับฝนกับยุงกับริน ต่อไปจงทุกๆรูปด้วยเถิด เป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรตอย่างยิ่ง และมีความจำเป็น สำหรับพวกเราเป็นอย่างยิ่งโดยไม่ต้องสงสัย ไม่ขอให้นึกให้มาก ในเรื่องทำนองนี้ที่มันซ่อนเร้นมันแฝงอยู่ภายใต้ ความไม่ซื่อตรง ต่อตัวเองของเรา หรือความไม่ซื่อตรงต่อธรรมะ ของเราซึ่งเป็นสัจจะ ข้อแรก และเราก็ไม่มีการบีบบังคับตัวเองที่เพียงพอ จนไม่ต้องใช้ความอดกลั้นอดทนอะไรแล้วเราก็ไม่มีโอกาสจะสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจเป็นธรรมดา เรื่องก็จะต้องล้มเหลวกันเพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้นเราจะถือเอาความอดทนเป็นใจกลาง ของธรรมหมวดนี้ ทำความอดทนทุกอย่างทุกประการแม้ที่สุดแต่ที่จะมานั่งกลางน้ำค้างกลางอากาศหนาว อย่างนี้ก็เป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต เป็นตบะอย่างยิ่งที่จะเผากิเลส และเป็นการขูดรากเหง้า ของกิเลสเป็นลำดับเป็นลำดับลึกๆเข้าไป นี้เรียกว่าขันติ ในส่วน ทั่วไป ทีนี้เราก็มาถึงขันติ ในลำดับสูง ที่จะเรียกว่าอธิวาสนขันติ คืออดทนต่อการบีบคั้นของกิเลส อธิวาสนขันติเป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่พร้อมกันนั่นก็นำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน คนในโลกกำลังขาดอธิวาสนขันติคือความอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลส จึงได้หมุนไปในทางต่ำหรือทางวัตถุนิยม และจมติดลงไปในวัตถุนิยมมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ต้องไปดูหนังดูละคร เมื่อไม่ได้ไปดูหนังดูละครมันก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาในใจคือการบีบคั้นของกิเลสที่อยากจะไปดูหนัง ทีนี้เมื่อไม่ใช่ที่วาสนขันติต่อต้านการบีบคั้นของกิเลส ก็เป็นทาสของกิเลสและต้องไปดูหนัง มันจึงน้อมไปในทางต่ำคือตามใจกิเลสมากขึ้นทุกที โลกก็จะหมุนไปในทาง ต่ำหรือในทางล่มจมเพราะการไม่บีบบังคับตัวเอง ให้ทนต่อ การบีบคั้นของกิเลส ที่นี้พวกเรา บรรพชิต ก็มีกิเลสบีบคั้นอยู่มากมาย เกี่ยวกับความอยากกินอยากเล่น และสิ่งเสพติดต่างๆยกตัวอย่างเช่นบุหรี่ เมื่อไม่ได้สูบ ตามกำหนดเวลา ก็เกิดการบีบคั้นของกิเลสขึ้นมา ถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่อดทน ไม่เอาชนะมันให้ได้เราก็แพ้มัน เราก็กลายเป็นผู้ที่มีปัญหา เรื่องที่มีจิตใจตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งเสพติดอยู่เรื่อยไป เราก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราจะต้องทำ เพื่อเป็นปฏิปัติบูชาเป็นเครื่องสนองพระคุณบูชาพระคุณของสมเด็จพระบรมศาสดาเป็นแน่นอน เพราะฉะนั้นจะต้องมีอธิวาสนขันติ ต่อสู้กับการบีบคั้นของกิเลสแม้ที่สุดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องการสูบบุหรี่เป็นต้น